ครูต้องเข้าใจก่อนว่า เด็กมันไม่ได้อยากเรียน ธรรมชาติของมันมันไม่ได้อยากจะเรียนตอนเราเป็นเด็กตอนผมเป็นเด็กผมยังไม่อยากไปโรงเรียนเลยทีนี้เราจะทำยังไงให้การเรียนของเขาอ่ะมันสนุก คือในความคิดของพี่เนี่ยครูกับนักเรียนสำคัญเท่ากันมันจะต้องเดินไปด้วยกันมันจะต้องมีภารกิจเหมือนเป็นเล่นเกมบางอย่างที่มันจะต้องแก้ไขด้วยกัน ครูที่เป็นครูสอนหนังสือเนี่ยมีหน้าที่คือเป็นครูคนแรกที่จะสอนให้เด็กๆนักเรียนไปเจอครูคนต่อไปครูคนต่อไปของเขาก็คือความผิดพลาดของตัวเขาเองคือถ้าไม่มีครูคนแรกสอนวิชาอะไรบางอย่างที่มันเป็น skill ให้เขาเอาไปใช้ทำงานใช้ชีวิตเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ลองใช้ชีวิตเมื่อเขาไม่ได้ลองใช้ชีวิตเขาก็จะไม่ได้เจอความผิดพลาดเขาไม่เจอความผิดพลาดเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นครูในตำแหน่งคุณครูอาจารย์คุณครูต่างๆอย่างเงี้ยคือมีความสำคัญเพราะว่าต้องสอนให้เด็กมี ภูมิคุ้มกันมีความแข็งแกร่งที่จะไปเจอครูคนต่อๆไปแล้วในชีวิตของเด็กในฐานะนักเรียนเนี่ยหรือผมเองก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ ก็จะมีครูมาเรื่อยๆทุกวันทุกเดือนอยู่แล้วก็คือความผิดพลาดในตัวของเราอันนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จากครูคนที่สองครูที่ดีเนี่ยต้องเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ตัวเอง ครูก็ต้องเรียนรู้จากนักเรียนว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกันปัญหาในเชิงความคิดในเชิงการเรียบเรียงแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าครูที่ดีก็ต้องเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ตัวเองสิ่งที่ผมเตรียมสอบติวสอบเนี่ยคือทุกปีมันก็จะสอบของมันอยู่แล้วข้อสอบก็วนไปวนมาซ้ำๆแต่ ผมก็จะต้องดูว่าเด็กปีหนึ่งกับเด็กอีกปีหนึ่งเด็กปีนี้มันจะไม่เหมือนเด็กปีที่แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเขากำลังสอนอะไรเราอยู่เขากำลังมีปัญหามีอะไรตรงไหนเนี่ยคือบทเรียนที่เราต้องเรียนแล้วเราก็ต้องมาดีไซน์ การสอนของเราให้มันแมทกับสิ่งที่เขาเป็นคือผมว่าครูต้องเข้าใจ ธรรมชาติของเด็กก่อนของครูก็เหมือนกันตอนครูเป็นเด็กธรรมชาติคนมันไม่ได้อยากจะไปโรงเรียนคือธรรมชาติคนชอบเรียนรู้นะ ตอนเด็กเรากินแต่กล้วยแต่พอเห็นพ่อกินข้าวเฮ้ยเราอยากเรียนรู้การกินข้าวบ้างแต่ไอการเรียนเพื่อไปสอบอะไอการเรียนในโรงเรียนน่ะ หรือว่าการเรียนเพื่อไปสอบอะไรบางอย่างอย่างไอเนี่ยที่ผมทำงานอยู่ทุกวันนี้คือเหมือนเป็นติวเตอร์อะเพื่อให้เขาไปสอบอะธรรมชาติมันไม่มีใครอยากจะไปเรียนแบบนี้อยู่แล้วแล้วพอเราไปเจอปัญหาจากการเรียนที่เราไม่อยากจะเรียนมันก็กลายเป็นเหมือนกับปัญหายกกำลังอ่ะครูต้องเข้าใจก่อนว่า เด็กมันไม่ได้อยากเรียน ธรรมชาติของมันมันไม่ได้อยากจะเรียนตอนเราเป็นเด็กตอนผมเป็นเด็กผมยังไม่อยากไปโรงเรียนเลยทีนี้เราจะทำยังไงให้การเรียนของเขาอ่ะมันสนุกขึ้นมันก็ต้องดูเหตุผล ผมจะตั้งคำถามแบบนี้ทำไม หนังฮอลลีวูดหนังอเมริกาเราดูแล้วเรารู้สึกสนุกกว่าหนังประเทศอื่นๆพี่เก้งจิระมลิกุลเคยบอกว่าที่เราดูหนังฝรั่งแล้วเรารู้สึกสนุกเพราะลึกๆเราอยากเป็นฝรั่ง เมื่อก่อนที่เราดูหนังเกาหลีเรารู้สึกไม่หนุกเลยหลังๆเราดูหนังเกาหลีเราเริ่มสนุกเพราะว่าเราเริ่มมีความรู้สึกเราอยากเป็นเกาหลีเพราะฉะนั้นการที่เด็กจะเรียนอะไรแล้วมีความสุขเนี่ย เป้าหมายเขาคืออะไร ถ้าเป้าหมายสมมุติเขาอยากเป็นวิศวะเวลาสอนเลข เขาจะไม่ได้รู้สึกว่ากำลังเรียนเลขแล้วเขากำลังเรียนบันไดขั้นที่2ของการเป็นวิศวะอย่างเงี้ยคือครูต้องเป็นเหมือนกับมีความเป็นโค้ชในตัวให้เขารู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรแล้ววิชาเนี้ยมันจะไปสอดรับกับเป้าหมายยังไงมันทำให้คุณขยับเข้าใกล้เป้าหมายแค่ไหนอันนี้เด็กก็จะเริ่ม สนุกขึ้นอย่างที่สองถ้าพูดถึงจะทำยังไงให้มันดูสนุกถูกไหม คือความสนุกถ้าเรามาคิดในเชิงวิทยาศาสตร์ มันมีสูตรของมัน อันนี้ได้มาจากอดีตนายกสมาคมตลกพี่เป็ดเชิญยิ้มเขาบอกว่าความตลกเท่ากับความจริงใจบวกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ความจริงใจคืออะไรคือเราพูดแบบให้ประโยชน์เขาจริงๆเหมือนที่ผมติวอย่างเงี้ยผมให้ประโยชน์จริงๆใช้ประโยชน์ได้จริงเอาไปสอบได้จริงอันนี้คือผมจริงใจ บวกมาด้วยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้คืออะไรคือบางทีผมแทรกมุกอันนั้นมาลุกขึ้นมาเต้น แทรกเสียงอะไรที่มันไม่น่าจะมีแบบนี้มาอย่างเงี้ยคนมันจะเริ่มรู้สึกตลก ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันจะไม่ตลกอย่างเช่นผมอยู่ดีผมมาเต้นเลยไม่ตลก เพราะว่ามันก็ดูเหมือนอะไรมันบ้าเปล่าวะหรือมาพูดถึงแต่ทำข้อสอบมันก็ไม่ตลกแต่พอความจริงใจบวกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้พวกเนี่ยมันจะเกิดความ enjoy มันจะสนุกขึ้นมามันจะดูว้าวเฮ้ยอะไรวะทำไมอย่างนี้วะนะถ้าอย่างสุดท้ายที่เป็นเคล็ดลับก็คือคนเรามันชอบอะไรที่ดูเป็นเทคนิคเป็นสูตรสำเร็จเคล็ดลับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครูบางทีต้องย่อยมาก่อนว่าไอ้สิ่งนี้นะเรื่องที่ครูจะสอนเนี่ยคนส่วนใหญ่ เข้าใจผิดๆว่าแบบนี้ แต่สิ่งที่ครูจะสอนเนี่ยถ้าเรารู้นะมันจะสามารถใช้เวลาแค่เท่านี้เท่านี้นาทีในการเจอคำตอบได้เลยเจอไอ้นี่ได้เลยเด็กมันจะรู้สึกว่าโอ้โหมันว้าวสิ่งที่เรียนมันไม่ธรรมดาทั้งที่จริงๆไอ้สิ่งที่สอนมันก็ไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไรแปลกใหม่หรอกแต่มันคือการ create ในการเล่าเรื่อง คือถ้า3อย่างเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าครูเอาพยายามเอาไปใช้อ่ะการเรียนไม่ว่าจะวิชาอะไรมันก็จะเริ่มสนุกขึ้นมันก็จะเริ่มมีสีสันขึ้นอย่างน้อยๆแค่อันแรกทำให้เด็กรู้สึกว่าเขาเข้าใกล้เป้าหมายของเขามากขึ้นอ่ะเขาจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เลขไม่ใช่ไทยไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่กฎหมายแล้วแต่มันคือก้าวหนึ่งสู่วิศวะก้าวหนึ่งสู่แอร์โฮสเตสก้าวหนึ่งสู่นายกหรือก้าวหนึ่งสู่ผู้กำกับอะไรก็ได้ ถามว่าพี่ชอบให้อะไรก็ให้ความรู้เป็นรูปแบบเป็นโพสต์บ้าง เป็นคลิปบ้างหรือเป็น Facebook Live บ้างคือกว่าที่มันจะออกมาแบบนั้นในเบื้องหน้าเนี่ย เบื้องหลังคือพี่ต้องไป research ดูว่าเฮ้ยพวกเด็กพวก follower ของเราเนี่ยเขามีปัญหาอะไรบ้าง เหมือนเราไปดูปัญหาพอเราเจอว่าปัญหาเรื่องนี้เราเลือกมา พอเลือกมาเรามาดูอีกว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมัน ของพี่มันจะเป็นปัญหาในเชิงการสอบมันก็จะเป็นวิชาการมันเป็นหลักวิชาอะไรเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจริงๆมันไม่อะไรหรอกเพราะว่าวันที่ตัวเองเป็นเด็กนักเรียนอ่ะก็น่าจะเคยเจอปัญหาอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลา มีเด็กนักเรียนณปัจจุบันเขาก็น่าจะเจอปัญหาหรือไม่เข้าใจในแบบที่ตัวเองไม่ค่อยจะเข้าใจ คือจุดที่พี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจเด็กได้เร็วเพราะพี่เป็นคนที่ไม่ได้เรียนเก่ง เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่เราเคยเจอ เด็กในวันนี้เขาก็น่าจะคิดแบบเรา เพราะฉะนั้นเราก็ค้นคว้าจากสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละแล้วก็ไปดูที่ว่าเป็นสมมติฐานไปดูเด็กในปัจจุบันของเราที่ว่าเฮ้ยมันไม่เข้าใจตรงนั้นตรงนี้ว่ะเพราะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มาดีไซน์เรื่องของการสื่อสารว่าเราจะสอนยังไงแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีแล้วก็มาทำลงมือสอนอาจจะไปอัดคลิปหรือเขียนโพสต์หรือเตรียมสคริปต์ Facebook Live อะไรแบบนี้แล้วเราก็มาดูอีก recheck อีกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เจ๋งมันไม่ดีมันไม่ได้มันไม่โดนน่าเบื่อตัดทิ้งเอาใหม่อย่างเงี้ยจนได้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วเราก็มาลงมือทำพอลงมือทำอาจจะเป็น กดโพสต์ลงไป เนี่ยตั้งแต่1จนถึง100อ่ะมันเป็นกระบวนการที่พี่มีความสุขมันเหมือนกับเราได้กตัญญูกับตัวเองเพราะว่าเราได้ใช้สมาธิอยู่กับตัวเองเราได้จัดสรรเวลาดีๆอยู่กับตัวเองเราได้ฝึกเรียนรู้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็รู้ดีอยู่แล้วอย่างเช่นไอ้เรื่องของเลขยกกำลังบ้างเรื่องของเทนบ้างเรื่องของกฎหมายอะไรบ้างแต่เราได้มามองอีกมุมได้มาศึกษาเพิ่มเติมแล้วเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีอีกหลายอย่างที่มันยังเป็นน้ำที่ไม่ได้เต็มแก้วเราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เราได้ใช้ศักยภาพทุกอย่างของเราที่เรามีเนี่ยในช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวตั้งแต่1ถึง100ก่อนที่จะโพสต์ก่อนที่จะให้คนอื่นไปอ่ะคือพอจบกระบวนการนี้เราถือว่าเฮ้ยมันคือเราหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราแล้วเพราะฉะนั้นคือมันจบแค่นี้มันมีความสุขแล้ว ผลของมันพอออกไป feedback จะกลับมาดีเป็นดอกไม้หรือจะเป็นก้อนหินเป็นอีกเรื่องนึงแล้วแต่คือแค่กระบวนการเนี้ย เราได้อยู่กับตัวเองได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์มันเหมือนกับเราหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแล้วซึ่งในมุมพี่การให้ไม่ว่าจะให้อะไรก็ตามนะ จะให้ความรู้หรือจะให้เงินจะให้ทรัพย์สินมันคือการกตัญญูกับตัวเองมันเหมือนเราจะค้นพบศักยภาพบางอย่างในตัวเราแล้วเนี่ยคือสิ่งที่พี่ชอบแล้วพี่ก็ทำมันโดยไม่ได้คิดว่า feedback มันจะกลับมาเป็นยังไง ใช่อันนี้มีผลเหมือนกันเพราะว่าผมก็เคยเรียนกับครูที่แบบเก่งมากโปรไฟล์เทพมากแต่ปรากฏว่าเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าในมุมของเขาอ่ะ ไม่ต้องพูด1ถึง10เขาเข้าใจแล้วไงคือเขาก็พูด1 2 3แล้วก็สรุปเลยแต่เราเนี่ยอาจจะต้อง1ถึง20เราถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันคือแบบนั้นทีนี้มันก็จะมีปัญหามันก็ต้องทำการสื่อสารนะอย่างเงี้ยมันต้องจูนกันคนเป็นผู้สอนก็ต้องจูนว่าผู้เรียนพื้นฐานเขาไม่ได้เหมือนกับเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะพบกันคนละครึ่งทางยังไงครูอาจจะไม่ต้องสอน1ถึง30อาจจะสอน1ถึง15แต่ว่าไอ้อีก15อีกครึ่งหนึ่งของมันเนี่ย นักเรียนไปเรียนตรงนี้ตรงนี้เพิ่มเติมแนะนำหนังสือให้อ่านคือสำหรับพี่เกณฑ์ว่าครูสอนไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยมี2เกณฑ์เกณฑ์แรกคือพูดรู้เรื่องหรือเปล่า คือถ้าพูดรู้เรื่องก็คือสื่อสารกันรู้เรื่องอย่างเงี้ยแต่ถ้าครูบางคนก็แบบพูดเร็วเกิน2ก็คือสอนแบบขัดแย้งกับหลักวิชา1บวก1เท่ากับ26นั้นนักเรียนอ้าวทำไมครูทำไมเท่ากับ26ไม่รู้จำไปเหอะเท่ากับ26อย่างเงี้ย อันนี้คือสอนขัดแย้งกับหลักวิชาแต่ถ้าครูที่พูดรู้เรื่องฟังรู้เรื่องสอนก็ไม่ได้ขัดแย้งกับหลักวิชาไม่ได้บอกว่ากรุงเทพมหานครตั้งอยู่ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดปัญหาว่าเด็กเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ยผมถือว่ามันเป็นปัญหาในเชิงการบริหารจัดการแหละซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับการจัดบรรยากาศในห้องเกี่ยวกับการบริหารเรื่องของหลักสูตรอันนี้โรงเรียนต้องมามีส่วนช่วยแล้วนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าครูก็มีภาระบางอย่างมากเกินกว่าที่จะบริหารจัดการตรงนี้ได้เช่นเดียวกันกับเด็ก เด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนคือเด็กที่มันไม่ยอมมาเรียนอะเด็กที่สละความเป็นนักเรียนของตัวเองไปเป็นเด็กแว้นไปเป็นอะไรแบบนี้แต่ถ้าเด็กที่มาเรียนมานั่งเรียนแล้วมันไม่รู้เรื่องเนี่ยไปโทษเด็กไม่ได้ มันก็ต้องถือว่าเด็กคนนี้ตั้งใจเรียนแต่ถ้าเขาเรียนไม่รู้เรื่องแน่นอนเราตีมาอยู่ในวงของปัญหาเรื่องการบริหารจัดการสิ่งที่มาอยู่ในวงของปัญหาบริหารจัดการเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ถ้ามีการร่วมมือกันถ้ามีการคุยกันผมลองดูพวกโรงเรียนในฟินแลนด์เนี่ย คือเขาจะเหมือนกับครูกับเด็กนักเรียนบริหารจัดการร่วมกันนะคือมีเรื่องนี้นักเรียนคิดว่ายังไงอย่างเงี้ยมันก็จะแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมามันก็จะมีกระบวนการที่เรียนได้อย่างสนุกแล้วก็รู้เรื่อง คือตอนนั้นเกิดปัญหากับตัวเองแมวหายแล้วคือพี่บอกใครก็มีแต่คนโอ้ยปัญหาเล็กเอ้ยตลกอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นหายไปช่วงสงกรานต์คือหายไป10 วันพี่ร้องไห้แบบกินข้าวไม่ได้แล้วมองหน้าพี่ชายพี่ชายก็ร้องไห้มองหน้าแม่มองหน้าพ่อก็น้ำตาซึมสุดท้ายเราก็แบบเสิร์ชในเน็ตดูอะวิธีการตามแมวทำยังไงแล้วเราก็ทำตาม ประมาณสัก10 วันมันก็กลับมา เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ปัญหาที่เราว่าใหญ่ในมุมของคนอื่นมันเป็นปัญหาเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาปัญหาคนอื่นที่เราว่าเล็กอะขนาดปัญหามันไม่มีหรอกเล็กหรือใหญ่คือ ความรู้ที่เราให้เคล็ดลับที่เราให้สิ่งดีๆที่เราให้มันก็ไม่มีเล็กหรือใหญ่หรอกเพราะฉะนั้นมีอะไรที่เรารู้สึกว่าดีแล้วเราแบ่งปันได้เราแบ่งไปเลยมันอาจจะไปตอบโจทย์ไปช่วยแก้ปัญหาให้ใครก็ได้คือปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จริงๆมันไม่มีอยู่จริงคือแค่เราให้ความรู้อะไรใครไปเรื่อยๆเชื่อว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์แหละอย่างน้อยสักหนึ่งคนก็ยังดีนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ายิ่งอินกับการให้เข้าไปใหญ่ คือพี่จะเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้ามีนักวิ่ง2คนคนแรกวิ่งแบบอยากได้เหรียญรางวัลอะเอามาโชว์เพื่อนคนที่2วิ่งเพราะว่าชอบวิ่งหลงไหลการวิ่งทุกครั้งที่วิ่งที่เหงื่อออกอะไรแบบนี้มันมีความสุขอะคิดว่าระยะยาวนักวิ่งคนไหนเนี่ยที่จะแบบสุขภาพดีกว่ากันก็เป็นคนที่2ใช่ไหมแล้วใครจะมีสิทธิ์ได้เหรียญรางวัลมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นคนที่2ใครจะมีสิทธิ์ได้แชมป์มากกว่ากันก็ต้องเป็นคนที่2เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าวิ่งเพราะชอบวิ่งทำเพราะชอบทำเดี๋ยวผลตอบแทนมันจะดีเองในเรื่องของการให้เนี่ยมันเหมือนกับในสมการในหัวผมนะคือ การให้กับความดีคือคุณต้องแยกออกจากกันคือการให้ไม่ใช่การทำความดีการทำความดีอาจจะไม่ใช่การให้ก็ได้หมายถึงว่าเวลาผมอยากจะให้ความรู้ใครหรืออยากจะให้ของอยากจะบริจาคใครมันก็คือการให้มันไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้โหผมมีบุญบารมีมากกว่าคนอื่นบางทีสิ่งที่เราให้เขาอ่ะผลกระทบกลับมามันอาจจะเป็นลบก็ได้ถ้าเรามองว่าการให้มันไม่ได้เท่ากับการทำความดีการให้มันก็คือเหมือนการวิ่งอ่ะมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่เราชอบเราก็จะทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีความสุขที่สุดในสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการชีวิตอะไรหลายๆอย่างให้ลงตัวเพื่อที่เราจะได้มาทำมันอย่างดีที่สุดทีนี้ feedback กลับมาเป็นก้อนกรวดเป็นก้อนหินก็มีด่าอะไรอย่างนี้ก็มีดราม่าก็มี ถามว่าทุกข์ไหมก็ทุกข์เครียดแต่ถามว่าความสุขจากการให้ลดลงไหมไม่ลดเช่นเดียวกันกระแสตอบรับบวกมีไหมมีเยอะมีโพสต์ส่งรูปมาเนี่ยมีทุกเดือนที่แบบหนูบรรจุแล้วหนูได้งานดีๆแล้วแต่เอาที่ peak ที่เป็นเมนที่ผมประทับใจมากคือแบบเป็นเขาถ่ายภาพเป็นแก๊งเขายืนอยู่ตรงดอนเจดี ยืนเป็นท่าแบบเด็กๆอ่ะแล้วอีกพักหนึ่งประกาศผลสอบและ ส่งกลับมาเป็นคนเดิมแก๊งเดิมบล็อกเดิมยืนท่าเหมือนเดิมแต่อายุมากขึ้นแล้วใส่เป็นชุดข้าราชการโอ้โหเนี่ยพูดแล้วขนลุก เนี่ยเขาส่งมาเป็น before after อย่างเงี้ยโอ้โหรู้สึกดีอีกคนก็บอกว่าพี่ผมเนี่ยเพิ่งได้รับการบรรจุเดี๋ยวจะต้องผ่านโปรก่อนถึงมีสิทธิ์ลาบวชเดี๋ยวผมจะบวชให้พี่นะตกใจด้วยรู้สึกดีใจด้วยก็คือถามว่าความสุขเพิ่มขึ้นไหมก็เพิ่มขึ้นแต่ความสุขของการให้อ่ะมีเพิ่มขึ้นไหมไม่เท่าเดิมไม่ว่ากระแสตอบรับจะบวกหรือจะลบความสุขจากการให้ของพี่มันเต็มเท่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความคิดแบบนี้ เราดึงสมการความดีออกจากการให้อ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็อยากจะให้ให้ไปเรื่อยๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราจะไม่ต้องมาแคร์ว่าแบบ ผลตอบรับมาจะดีไหมจะแชร์เยอะไหมจะอะไรยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเรายึดแนวตรงนี้ไปเรื่อยๆยังไง ผลตอบรับมันก็จะดีอยู่แล้วเหมือนกับที่พี่ถามว่าแล้วคิดว่านักวิ่งคนไหนที่จะได้เหรียญไปแข่งมาราธอนโอลิมปิกก็ต้องเป็นนักวิ่งคนที่รักในการวิ่งถึงแม้เขาไม่ได้ต้องการจะได้เหรียญจะอะไรก็ตาม เนี่ยท้ายที่สุดเขาก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าไอ้นักวิ่งคนแรกครับ ก็ต้องหยุดที่ว่าณช่วงเวลาที่ทำความดีคุณรู้สึกดีหรือเปล่า ถ้ารู้สึกดี feedback จะเป็นยังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือมันต้องแยกจากกันระหว่างการทำกับผลที่ได้จากการทำมันเป็นคนละเรื่องกันนะ ถ้าณวินาทีที่ทำรู้สึกดีรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจแบบนี้รู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตคุ้มค่าใน1วันในเวลานี้ อันนี้คือจบแล้วส่วนผลกระทบจะกลับมายังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเขาวิจารณ์ในแง่ดีอย่างของผมเนี่ยวิจารณ์ร้ายแต่ด้วยความหวังดีก็คือบางอย่างเขาก็ต้องการให้ปรับปรุงการสอนการอะไรอย่างนี้มันก็ต้องรับฟังแต่ว่าถ้าบางอย่างมาแนวแบบเกรียนเลยอ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจแต่ถามว่าเราก็เป็นคนไม่ได้ไปฝึกใจอะไรมามันก็อารมณ์มันก็ถูกดึงไปตามสิ่งที่คืนกลับมาอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องแยกให้ออกระหว่างอารมณ์ลบกับเราเข้าใจหรือเปล่าว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร คือเคยบอกว่าใครคิดเห็นยังไงยกมือครับถามยกมือไม่มีใครกล้ายกมือเราก็มาค้นคว้าว่าเฮ้ยสงสัยเขากลัวว่าถ้ายกมือพอตอบผิดแล้วแบบจะโดนยี้โดนดูถูกโดนด้อยค่าหรือเปล่า ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทีนี้ลองทดลอง มีใครยกมือไหมครับมีคนหนึ่งยกมือทุกคนแล้วปรบมือให้ครับโอ้ปรบมือเยี่ยมเยี่ยมโอ้ผมชมออกใหม่ ครั้งต่อไปถามไม่มีใครยกมือเว้ย เพราะว่าคือยิ่งเราไปทำให้มันรู้สึกว่าแบบโอ้ยสุดยอดมากเยี่ยมมากไปชมมากเนี่ยคือมันคือถ้าเส้นระนาบความปกติคืออย่างนี้ใช่ไหมไอ้การไปว่าเขาเวลาเขาตอบผิดมันก็คือมันผิดปกติ ไอ้การที่เราไปชมเขาโอ้ยสุดยอดมากเยี่ยมมากทุกคนปรบมือให้คนนี้หน่อย มันก็เหมือนกับขึ้นไปอีกมันก็ดูผิดปกติคือมนุษย์เราไม่อยากออกจากเส้นระนาบความปกตินี่คือสิ่งที่พี่ค้นพบเทคนิคที่พี่ใช้เนี่ยคือครั้งต่อไปเวลา ต้องการให้เด็กถามมี participate มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยคือจะทำให้มันดูเป็นปกติเลยแทนที่จะสอนไปปึ๊บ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 ตามเรื่องของเราแล้วค่อยถามคือเราถามตั้งแต่แรกเลยอ่ะวันนี้เรียนอะไรดีอ่ะนี่ใช่ไหมว่าไงเหรออย่างนี้อ่ะตรงนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยให้มันเป็นปกติให้มันกลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันกับบทเรียนที่จะสอนเหมือนกับเรามาคุยเหมือนกับเรามาพูดเขาจะไม่อายที่จะยกมือขึ้นและอีกจุดหนึ่งที่จะวัดได้เลยว่า แบบนี้เป็นดัชนีชี้วัดว่าเด็กหรือนักเรียนจะมีส่วนร่วมในห้องหรือเปล่าคือเมื่อครูทำผิด คือถ้าเมื่อใดก็ตามที่ครูทำผิดแล้วแถ เมื่อถูกแล้วเอ้ยไม่ไปดูใหม่คือทุกคนจะปิดการมีส่วนร่วมแต่ถ้าเรายอมรับเขาก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้นมากขึ้นอีกอันนึงอันนี้เป็นเรื่องบังเอิญเนี่ยในยุค New Normal ครูที่สอนคลาสสดนะครับปรากฏว่าสอนไม่ได้ก็เลยต้องไปสอนแบบออนไลน์ปรากฏว่าตอนออนไลน์เนี่ยอู้ถามกันยับไอ้คนที่ตอนนั่งสดๆไม่เคยถามกูเลยอ่ะถามกูยับยับถามแบบถามในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้นี่มันสงสัยขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเมื่อกลับมาเรียนคลาสสดปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น คนคนนั้นกล้าถามมากขึ้นคนคนนั้นกล้าที่จะยกมือมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยมันเอามาช่วยเขาเรียกว่าทำลายกำแพงในการยกมือมีส่วนร่วมในห้องได้มากขึ้นก็ใครที่ทำหน้าที่สอนหนังสือจะเป็นครูหรือจะเป็นโค้ชอะไรแบบนี้เอาไปใช้ได้นะครับผมว่ามันจะมีส่วนร่วมมากขึ้นในคลาสสด ก็คืออิทธิบาทสี่นะครับก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา นะถามว่าทำไมต้องเอาตรงนี้มาเพราะว่างานที่ผมทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอันนี้ไม่ว่าจะงานประจำหรือว่างานในการทำเพจให้ความรู้นะมันต้องเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองรัก ลุ่มหลงกับมันสมัยนี้น่าจะใช้คำว่า passion มั้งเนี่ยมันก็เป็น part หนึ่งของความรักเหมือนกันเป็นเสี้ยวหนึ่งของความรัก เราก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่เรารักพอเราเริ่มรักเราเริ่มลุ่มหลงกับมันเราก็จะเริ่มวิริยะวิริยะก็คือมีความพยายามมากขึ้นอย่างผมเป็นคนชอบสื่อสารชอบพูด พอเราเริ่มลุ่มหลงกับมัน เราหาวิริยะมาเติมสมการของเราเราก็หาเรื่องมาพูดสิเรื่องไหนที่เป็นประโยชน์เรื่องนี้เรายังพูดไม่ได้เรายังนำเสนอไม่ได้เพราะเรายังไม่เก่งพัฒนาตัวเองยังไงแล้วก็เริ่มมีจิตตะจิตตะก็คือเรื่องของการเอาใจใส่ นะครับการพัฒนาตัวเองไม่หยุดนิ่งตลอดเวลาสุดท้ายก็คือวิมังสาวิมังสาเนี่ยหลังๆได้ใช้บ่อยมากคือเวลา ทำในสิ่งที่เราเห็นว่าดีเห็นว่าเจ๋งแต่ว่าผลของมันไม่เป็นไปตามที่คาด อย่างเงี้ยถ้าเรามีวิมังสาคือเรา อยู่นิ่งปล่อยวางไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพัฒนาใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพัฒนาใหม่เดี๋ยวเราทำให้ดียิ่งขึ้นไม่ให้อะไรมันมากระทบกับ โมเมนตัมพลังงานที่เราต้องการจะพัฒนาตัวเองหรือต้องการจะทำ สิ่งดีๆให้กับใครเพราะฉะนั้นคือ คนที่อยู่ในวัยทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวมีครอบครัวเนี่ยผมว่าอิทธิบาทสี่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วอิทธิคือมันแบบมีอิทธิฤทธิ์อะแต่มันไม่ใช่อิทธิฤทธิ์แบบปล่อยพลังมันเป็นอิทธิฤทธิ์จากใจ นะอันนี้ผมว่าแนะนำน้องๆด้วยเวลา เตรียมตัวสอบอ่านหนังสือใช้ยึดหลักอิทธิบาทสี่ นิสัยดีอันนี้ได้มาจากนิสัยเสียของตัวเองคือเมื่อก่อนก็เป็นประเภทเกรียนคีย์บอร์ดคือพี่เนี่ยต้องยุคนั้นน้องอาจจะเรียนประมาณม.1 อะไรกันอยู่พี่นี่เริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาในชีวิตจะมีพวกกระทู้เรามีแนวคิดยังไงเราก็จะเข้าไปเถียงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยคือบางสิ่งที่เราไปเถียงไปโพสต์ไปเกรียนเขา เฮ้ยมันโดนโต้แย้งว่ะ เราเข้าใจผิด บางอย่างเราไม่ได้เข้าใจผิดแต่เรารู้สึกทุเรศตัวเองว่าทำไมกูไปทำร้ายใครด้วยคำพูดอะไรขนาดนี้มันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้จนถึงทุกวันนี้เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหัวเริ่มงอกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้พฤติกรรมการเสพสื่อ มันจะเป็นผลสร้างนิสัยในการตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญของชีวิต ยกตัวอย่างแบ่งคน3กลุ่มมีดราม่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คนกลุ่มแรกคือเชื่อเฮโลไปตามดราม่าเลย คนกลุ่มที่2คือปิดการรับรู้ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฉันจะใช้ชีวิตอยู่ในฉันจะตัดสื่อลบๆออกไปฉันจะอยู่ในโลกสวยงามของฉันคนกลุ่มที่3คือหาข้อมูลหลายๆด้านมากอง แล้วค่อยดูว่าจะเชื่อแบบไหนแบบไหน สมมุติว่าสถานการณ์ที่ตัวเองอยากได้งานทำ มีข่าวประกาศรับสมัครงาน ตำแหน่งเนี้ยทุกคนต้องการมากรับ3ตำแหน่งแต่มีคนสมัคร 30,000 คน อย่างนี้นะ3ต่อ 30,000 อย่างเงี้ยอีกคน2กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ มีอะไรเราเชื่อเลย กับ ไม่รู้อะไรเลยไม่รับรู้อะไรเลยเขาจะมีความคิดที่เรียกว่า fixed mindset คือเราจะมีความเป็นไปได้ที่จะสอบได้หรือสอบไม่ได้คือถ้าคิดว่าสอบไม่ได้ก็อาจจะเลิกสอบไป แต่ไอ้กลุ่มคนกลุ่มที่3คือกลุ่มคนที่หาข้อมูลต่างๆมากองร่วมกันเนี่ย ในหัวของเขาจะไม่ได้มีแค่ A กับ B จะไม่ได้มีสอบได้หรือสอบไม่ได้อะที่เรามั่นใจว่าเราสอบได้แต่เอ๊ะข้อมูลวิชาไหนยากวิชาไหนต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษจุดไหนคือจุดอันตราย หรือถ้าเขามีความคิดว่าเฮ้ยเรามันยากเกินไปสำหรับเราเราอาจจะสอบไม่ได้เขาจะมีจุดเอ๊ะขึ้นมาว่าเฮ้ย แต่มันก็มีคนทำได้นะไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมคือมันจะไม่ได้มีแค่ A กับ B ฮะมันจะมี A ถึง Z มันจะมีข้อมูลในการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆได้มากขึ้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเรามีนิสัยในการหาข้อมูลต่างๆมากองเราค่อยอ่านแล้วคุณจะเชื่อแบบไหนไปซ้ายไปขวาไม่เป็นไร มันจะทำให้พอถึงจุดหนึ่งของชีวิตแล้วมีเหตุจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะชัดเจนมากขึ้นเราจะมีการวิเคราะห์ได้อย่างรอบด้านมากขึ้นแล้ว การตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตมันจำเป็นจะต้องคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นถามว่าสื่อปัจจุบันมันเลวทรามถึงขั้นจะต้องปิดมือถือไม่รับรู้อะไรไหมคือผมว่ายากเพราะว่า พอไปดูข่าวทีวีอ่ะ ข่าวทีวีก็เอาข่าวในมือถือมาอ่านถูกไหมมันหนีไม่พ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเราเอาไอ้ตัวสื่อต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นครูสอนวิชาการตัดสินใจของเราแล้วเมื่อวันหนึ่งพอเราถึงจุดที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญเป็นทางแยกของชีวิตเราจะมีการตัดสินใจที่ชัดเจนและคม เราอ่านหนังสือมาเยอะแล้วเราฟังคนอื่นพูดมาเยอะแล้วการกลับมาอยู่กับสมาธิมันเหมือนเราอ่านใจตัวเอง มันเหมือนกับการคุยกับใจตัวเองเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยพอเข้าถึงความนิ่งความสงบอ่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราทำ แล้วมันไม่ดี ถ้าปกติเราจะมองไม่เห็นที่ถ้าสายทิเบตเขาจะบอกว่าตาที่สามแต่จริงๆมันก็คือสติอะสติมันจะเห็นว่าไอ้พฤติกรรมที่ไม่ดีของเราคืออะไร มันจะสำนึกขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีใครมากาง หนังสือแล้วมาอธิบายให้เราฟังว่าเพราะอะไรเป็นยังไงคือมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติแล้วก็นิสัยแย่ๆบางอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นมันก็คงไม่หายไปโดยอัตโนมัติอย่างผมเนี่ยนิสัยเสียคือขี้ปี๊ดขี้โมโห พูดอะไรไม่เข้าหูหงุดหงิดแล้วเหมือนกำหมัดแล้วพอนั่งสมาธิมันเหมือนมันฟึบแล้วมันจะผ่านไป ง่ายขึ้นแต่ก็ยังมีโมโหอยู่แต่ว่ามันจะดีขึ้นมันคือการปรับปรุงนิสัยตัวเองแล้วผมเรียกว่ามันเป็นทางลัดเลยดีกว่าของการสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยมันเหมือนกับเราอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมันเหมือนกับการที่เราไปเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองอะแต่เราทำมันทุกวัน แล้วมันจะเริ่มดีมาจากภายใน พูดอาจจะยังไม่เห็นภาพต้องลองไปทำดูแค่วันละ1 นาทีอะแต่ขอให้มันติดต่อกันสัก20วันขึ้นไปแล้วเราจะเริ่มเห็นเองว่าสิ่งที่มันได้เรียนรู้จากตัวเราเองมันคืออะไรแล้วก็ผลพลอยได้นะไอเดียต่างๆในการทำงานเนี่ยมันจะได้มาจากการนั่งสมาธิตอนนั่งสมาธิไม่มีไอเดียอะไรแต่พอออกไปอาบน้ำเฮ้ยมันเกิดไอเดียปิ้ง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 ขึ้นมาอันนี้เป็นผลพลอยได้ ก่อนที่หมอจะไปผ่าคนเป็นอ่ะเขาก็ต้องผ่าอาจารย์ใหญ่มาก่อนใช่ไหมเพราะว่าอะไรอวัยวะภายในของศพก็เหมือนกับอวัยวะของคนที่ยังมีชีวิต นิสัยของเราสิ่งที่อยู่ข้างในของเราเนี่ยเรื่องทางจิตวิญญาณนะเรื่องทางนิสัยเรื่องทางอารมณ์มันก็เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่จิตตัวเองดูที่นิสัยตัวเองเริ่มต้นแก้จากตัวเองเริ่มต้นฝึกจากตัวเองเราก็จะรู้ธรรมชาติของคนอื่นว่าเขาน่าจะติดปัญหาตรงไหนเขาน่าจะมีปัญหาตรงไหนถ้าเราให้เขาแก้ปัญหาแบบนี้วิธีที่ดีที่สุดจะเป็นแบบไหนมันก็เหมือนกับการที่เราเป็นครูอ่ะครูก็ต้องเป็นครูฝึกสอนก่อนแล้วค่อยไปเป็นครูจริงๆหมอต้องไปเป็นหมอฝึกหัดก่อนแล้วก็เป็นหมอจริงถ้าเราอยากจะไปเกลาใครเราก็ต้องเกลาตัวเองก่อนพอเราเกลาตัวเองได้เราถึงจะมีเคล็ดวิชาเก่งกล้าไปเกลาให้คนอื่นได้ แล้วผมเชื่อว่าที่สำคัญคือพอเราไปเกลาให้คนอื่นแล้วได้อันนี้ไม่แปลกแต่เราไปเกลาให้คนอื่นแล้วมันไม่ได้ เขาอาจจะด่ากลับเรามาว่าเอือกอะไรหรือไม่เห็นจะได้ผลเลยเราจะไม่เสียใจเราจะไม่เสียสมาธิที่จะถอดใจไม่อยากไปเกลาคนอื่นต่อเราจะรู้แล้วว่าอย่างน้อยเราพิสูจน์กับตัวเองมันได้ผลแนะนำคนนี้เกลาคนนี้ อาจจะยังไม่ได้ผลมันยังไม่ถึงเวลาของเขาแต่ว่ามีคนอื่นมาแนะนำเราก็พร้อมจะแนะนำเราก็พร้อมจะเกลาเขานะครับมันก็จะทำให้เรากลายเป็นผู้ให้ที่มีความสุขแล้วเราก็ได้รับในสิ่งที่เราให้คนอื่นด้วยทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่น